นี่จับพ่อจ๋าแม่จ๋า อันนี้ส่วนมะลินะถ้ามันมันงามจะจัดใบมันเยอะแล้วมันมีเนี่ยแมลงหวี่ขาวนะเห็นไหมเนี่ย เนี่ยเนี่ยเขย่านะเห็นไหมน่ะ ตัวมันจะเยอะมากมันกินน้ำเลี้ยง ถ้าแมลงหวี่ขาวลงปุ๊บอะใบมันจะดำ ใบมันดำแล้วมันกินน้ำเลี้ยงดอกหมดเลยเนี่ย ดอกที่ออกมามันกินน้ำเลี้ยงหดหมดเลยนะเห็นไหม วิธีการกำจัดก็ต้องฉีดยาฆ่าแมลง ไม่ฉีดไม่ไหวอะลำพังศาสตร์อินทรีย์เอาไม่รอดแล้วอันนี้ใช้เครื่อง เครื่องเลื่อยไม้ <laughs> เครื่องแบบเครื่องเลื่อยไม้อ่ะ เท่จริงนะเนี่ย ตัดตรง มันเป็นเครื่องเลื่อยไม้หรือเครื่องตัดกิ่งโดยเฉพาะ
เครื่องตัดโดยเฉพาะ
อ๋อ เฮ้ยมันโคตรเท่เลยเนี่ย ตัดทรงตัดแต่งกิ่งไม้ แล้วแต่เนี้ยเวลานั่นเสร็จแล้วเราก็จะไอ้นี่ง่ายไง กำจัด แมลงกำจัดอะไรง่ายๆ แถวบ้านยายพินเป็นไอ้นี่จ้ะมีรักแท้ บ้านยายพินมีแต่รักแท้ จริงๆแล้วก็เป็นในร้อยกันทั้งหมู่บ้าน เป็นหมู่บ้านที่มีในร้อยเยอะที่สุดอะ ถ้าใครสนใจเป็นพวกมาลัยแต่งงานมาลัยบ่าวมาลัยบ่าวสาวมาลัยนาคมาลัยอะไรอย่างเงี้ยพวกจัดช่อดอกไม้อะไรเงี้ยบ้านยายพินมีมีคนรับทำจ้ะ แล้วก็จัดส่งทั่วด้วยนะ อ่า ส่งไปกับรถบขสอ่ะรถตู้รถอะไรอย่างเงี้ย อืม ถ้าถ้าแมลงมันลงต้นมันจะดำเห็นไหมต้นดำมันกินน้ำเลี้ยงหมดเลยนะ ปลูกปีหนึ่งก็ได้ผลนะอันนี้อายุ อายุประมาณสองปีอะจ้ะ ได้ผลอยู่นะสำหรับคนที่มีพื้นที่อ่ะ ถ้าใจเครื่องตัดอันนี้เนาะยายพินเพิ่งรู้วิวัฒน์อะไรนะเครื่องมันพัฒนาไปเรื่อยๆเนาะ แพงไหมเครื่องเนี่ย
อันนี้ของจีน
เหรอ
ประมาณสามพันไม่ถึงสามพันหรอก
โอ้ยดีอย่างนี้ตัดแต่งพรม ทรงพุ่มทรงอะไรได้เลยอะเนาะ
ต้องพุ่มได้อ่า
เปลืองน้ำมันไหม
ไม่รู้ก็เพิ่งลอง
เพิ่งลองเหรอของใหม่เพิ่งเอามาเล่น
ใหม่เลย ซื้อมานานแล้วไม่ได้เล่น
<laughs> ของใหม่ของใหม่ โอ้ดีจริงอ่ะ เออ เหมือนเครื่องตัดหญ้านะสามพันกว่าบาท ตัดได้ทุกอย่างเลยดูอะ เนี่ยถ้าแมลงมันลงมันจะกินน้ำเลี้ยงหมดมะลิอ่ะมันจะแพงนะ สุดยอดมากเลย บ้านยายพินก็อยู่นะเห็นนะ ทิวข้ามทิวไม้ไปก็บ้านยายพินและข้ามคลองไปอะ สมัยก่อนต้องใช้กรรไกรตัดเอา โอ้มันสุดยอดจริง โอ้ มันแน่มากเลย เนาะ ไปกลับบ้าน ไปตลาดนัดมา ไปหาซื้อกับข้าวเลยผ่านมาเห็นเขาเล่นเครื่องอะไรอยู่ไม่รู้ ก็เลยลงมาดูสักหน่อย คนชอบถ่ายอย่างเราจะปล่อยไว้ได้ไงอ่ะ ดอกรักอะ พ่อจ๋าแม่จ๋าแถวบ้านยายพินดอกรักกิโลนึงเป็นร้อยนะ เออกิโลนึงเป็นร้อย อย่างสมมติติ้งต่างว่าพ่อจ๋าแม่จ๋าปลูกไว้อย่างเงี้ย พ่อจ๋าแม่จ๋าปลูกไว้แล้วก็ดูแลอย่างเงี้ยแล้วไม่มีเวลาเก็บอ่ะมีคนเขามาเก็บแบ่งครึ่งนะ เจ้าของสวนได้ครึ่งนึงคนเก็บได้ครึ่งนึงเอาขึ้นได้ไหมยายยุพิน ขึ้นไม่ได้แล้วมั้งไปขึ้นตรงนู้นดีกว่าเดี๋ยวหกขเบนเก๋ๆมา ปีนขึ้นตรงนี้ดีกว่าตรงนี้มีทางขึ้นมีต้นไม้ ไม่ได้อีก ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ ตอนลงลงทางไหน ไอ้นี่ลายแดงไอ้เพี้ยอะไรวะแมลงหวี่ขาวมันลงเสียหมดเลยเนาะ เมื่อนี่เห็นดอกเต็มเลย เสียดายจัง หมดเลย อันนี้สวนรัก ดอกรักดอกรักเขาจะเก็บทั้งวันนะดอกรักเก็บทั้งวันแต่ว่า มะลิจะเก็บแต่ตอนเช้าไงถ้าบ่ายแล้วมันจะบาน รักเขาก็เก็บ สมัยก่อนยายพินเข้าใจว่าดอกรักเขาจะหักยกช่อไปแต่ความจริงไม่ได้เขาเก็บแต่ดอกแย้มๆอย่างเงี้ยไปแล้วก็ไปนั่งปิดขั้วอีกทีนึง โอ้ยไป รถยายพินอยู่นี่ โอ้ยปวดขาจัง หมู่บ้านรักแท้